I wasn't well last week. I wasn't well last week แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วฉันไม่สบาย เห็นไหมครับ verb to be ถ้าเราจะพูดถึงความรู้สึกของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นอดีตผ่านมาเรียบร้อย verb to be ต้องใช้คำว่า wasn't นะครับ บอกว่า I wasn't well last week. I wasn't well last week หรือว่า I was not well last week ก็ได้ I was not well last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้วฉันไม่สบาย มาเปรียบเทียบดูถ้า I'm not well. I am not well. I am not well ประโยคนี้จะมีความหมายว่าฉันไม่สบายเหมือนกัน แต่ว่าจะหมายถึงตอนนี้วันนี้นะครับ ถ้าบอกว่า I am not well. I am not well ก็จะหมายความว่าตอนนี้ฉันไม่สบาย I'm not well. I'm not well คนที่พูดเขาสื่อถึงว่าตอนนี้เราไม่สบาย แต่ถ้าเราพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า last week verb to be ต้องใช้คำว่า was หรือว่า wasn't นะครับ ถ้าบอกไม่สบายก็บอกว่า I wasn't well last week ฉันไม่สบายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Last night verb to be ก็ต้องเป็น was หรือว่า wasn't นะครับ เราก็บอกว่า I wasn't well last night. I wasn't well last night ก็คือเมื่อคืนฉันไม่สบาย I wasn't well yesterday. I wasn't well yesterday ก็คือเมื่อวานเราไม่ผมไม่สบายอันนี้ครับ ถ้าเราพูดถึงเมื่อคืน เมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ last month ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วเราต้องบอกถ้าบอกว่าเราไม่สบายก็ให้ใช้คำว่า I wasn't นะครับ I wasn't well last month ก็คือสัปดาห์เมื่อเดือนที่แล้วฉันไม่สบาย แต่ถ้าอยากจะบอกว่าวันนี้เราไม่สบายวันนี้ก็บอกว่า I am not well. I am not well หรือ I'm not well. I'm not well ก็จะหมายความว่าตอนนี้คุณไม่สบายแบบนี้นะครับถ้าเราอยากจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหนเมื่อวานนี้ หรือว่าเมื่อวานนี้คุณอยู่ที่ไหน ให้ถามว่า Where were you yesterday? Where were you yesterday? เห็นไหมครับ เราใช้คำว่า were เพราะว่าเราพูดถึงเมื่อวานเราถามว่าเมื่อวานคุณอยู่ที่ไหน ก็ต้องถามว่า Where were you yesterday? แต่ถ้าอยากจะถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนก็ถามว่า Where are you? เห็นไหมครับ Where are you หมายความว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคำว่า Where are you?
มาดูวิธีตอบนะครับ ถ้าเขาถามว่า Where were you yesterday? ถ้าเราอยู่ที่ภูเก็ตก็บอกว่า I was in Phuket. I was in Phuket ก็คือฉันอยู่ที่ภูเก็ตเห็นไหมครับ ถ้าเขาถามว่า Where were you yesterday? เราก็ต้องบอกว่า I was in แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราอาศัยที่เราอยู่นะครับบอกว่า Where were you yesterday? I was in Bangkok. ฉันอยู่ที่กรุงเทพ I was in Phuket. ฉันอยู่ที่ภูเก็ตแบบนี้ครับถ้าเขาถามว่า Where are you? ก็เขาจะหมายถึงว่าในขณะนี้ในตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเราต้องใช้คำว่า Where are you ถ้าเราอยากจะรู้ปัจจุบันว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าปัจจุบันนี้คุณอยู่ที่ไหน ให้ถามว่า Where are you? ครับ Where are you? วิธีตอบต้องตอบว่า I am in แบบนี้ครับ I am in แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราอยู่ถ้าถามว่า Where are you? Where are you? I'm in Bangkok. I'm in Bangkok หรือว่า I am in Bangkok ฉันอยู่ที่กรุงเทพถ้าเราพูดถึงlast night เหมือน last night, last week, last month แบบนี้นะครับ ต้องใช้คำถามว่า Where were you? ถ้าจะถามเมื่อคืนที่แล้วคุณอยู่ที่ไหนก็เป็น Where were you last night? Where were you last night? ก็บอกว่า I was at the party. I was at the party ก็คือฉันอยู่ที่งานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยง Where were you last night? Where were you last night? เมื่อคืนคุณอยู่ที่ไหน I was at home. I was at home ก็คือฉันอยู่ที่บ้านนะครับถ้าถามว่า Where were you last week? Where were you last week? เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณอยู่ที่ไหน ก็ตอบว่า I was in London. I was in London ก็คือฉันอยู่ที่ลอนดอนนะครับ Where were you last month? Where were you last month? เมื่อเดือนที่แล้วคุณอยู่ที่ไหน I was in Tokyo. I was in Tokyo. ฉันอยู่ที่โตเกียวแบบนี้นะครับ วิธีตอบถ้าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นคำว่า where ไม่สามารถตอบ yes หรือ no ได้นะครับ อย่าลืมถ้าขึ้นต้นคำว่า where เราจะตอบ yes no ไม่ได้ ต้องตอบ ถ้าจะตอบสั้นๆ ก็บอกสถานที่ได้เลย ถ้าถามว่า Where were you yesterday? In Phuket เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้ตอบสั้นๆ Where are you? In Bangkok. อยู่ที่กรุงเทพตอบสั้นๆ แบบนี้ แต่ไม่สามารถตอบ yes no ได้นะครับ ประโยคที่ขึ้นต้นคำว่า were you นะครับประโยคที่ผ่านมาเราพูดคำว่า where were you แต่ประโยคนี้เราจะใช้คำว่า were you in นะ were you in ก็คือยกตัวอย่างว่า were you in Hanoi yesterday? Were you in Hanoi yesterday? เมื่อวานคุณอยู่ที่ฮานอยใช่ไหมหรือว่าเมื่อวานคุณอยู่ที่ฮานอยหรือเปล่าประโยคนี้มันขึ้นต้นคำว่า were สามารถตอบ yes no ได้ หรือว่าจะตอบเต็มประโยคก็ได้ถ้าถามว่า Were you in Hanoi yesterday? Were you in Hanoi yesterday? เมื่อวานคุณอยู่ที่ฮานอยใช่หรือเปล่า หรือว่าใช่ไหมถ้าเราไม่ได้อยู่ฮานอยก็ตอบว่า No, I was in Singapore. No, I was in Singapore. ไม่ได้อยู่ที่ฮานอยครับ ผมอยู่ที่สิงคโปร์แบบนี้นะครับ I was in Singapore. ฉันอยู่ที่สิงคโปร์ Were you in Hanoi yesterday? No, I was in Bangkok. ไม่ครับ ไม่ได้อยู่ฮานอย ผมอยู่ที่กรุงเทพแบบนะฮะ วิธีตอบก็ตอบว่า I was No, I was in Singapore. No, I was in Bangkok นี้นะครับ แต่ถ้าเราจะตอบสั้นๆ ถ้าจะตอบว่าใช่สามารถตอบ yes no ได้ Were you in Hanoi yesterday? Were you in Hanoi yesterday? เมื่อวานคุณอยู่ที่ฮานอยหรือเปล่าถ้าได้ตอบ yes ก็บอก Yes, I was. Yes, I was ก็คือใช่ ฉันอยู่ที่ฮานอย เห็นไหมครับ ถ้าเราจะตอบ yes ก็ตอบขึ้นต้นด้วย were แล้วก็ตอบ yes, I was นะครับ วิธีตอบหรือจะตอบแบบปฏิเสธแบบสั้นๆ บอกว่า Were you in Hanoi yesterday? No, I wasn't. No, I wasn't. ตอบแบบนี้ก็ได้ตอบสั้นๆแบบว่า No, I wasn't. ไม่ได้อยู่ที่ฮานอยครับ หรือว่า No, I was not. No, I was not ก็คือไม่ครับไม่ได้อยู่ที่ฮานอยวันนี้มาเปรียบเทียบประโยคคำถามที่ขึ้นต้นกับว่า were you แล้วก็ are you นะครับ were you are you ถ้าถามว่า are you in Hanoi? Are you in Hanoi? ถ้าไม่เปรียบเทียบกับประโยคแรก ประโยคแรกบอกว่า Were you in Hanoi yesterday? นะครับ ถ้าเราใช้ were เราจะพูดถึงอดีตนะครับ หมายถึงว่าเมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้วเมื่อคืน หรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา หรือว่าเดือนที่แล้ว เราต้องใช้คำว่า were you แบบนี้ แต่ถ้าฝรั่งถามว่า are you in Hanoi? Are you in Hanoi? ก็จะมีความหมายว่า ตอนนี้ขณะนี้ในขณะนี้คุณอยู่ที่ฮานอยหรือเปล่า ก็ต้องถามว่า Are you in Hanoi? คุณอยู่ที่ฮานอยหรือเปล่า ถ้าเราจะบอกว่าไม่เราก็ต้องบอกว่า No, I am in Singapore. No, I am in Singapore คือไม่ครับผมอยู่ที่สิงคโปร์ไหมครับ ขึ้นต้นคำว่า are verb to be ก็เป็น I am เพราะว่าเราพูดถึงปัจจุบัน หมายถึงตอนนี้นะครับ ก็บอก No, I am in Singapore. No, I'm in Singapore. No, I'm in Singapore ก็คือไม่ครับผมอยู่ที่สิงคโปร์ แต่ถ้าเราจะตอบสั้น ถ้าเราจะตอบสั้นๆ ก็ตอบว่า Are you in Hanoi? คุณอยู่ที่ฮานอยหรือเปล่า ก็บอก Yes, I am นะครับ ตอบสั้นๆบอกว่า Yes, I am ใช่ ฉันอยู่ที่ฮานอย ถ้าไม่ได้อยู่ก็บอกว่า No, I'm not. No, I'm not ไม่ได้อยู่ที่ฮานอยครับ สามารถตอบสั้นๆได้นะครับ ประโยคที่อย่าลืมถ้าเราพูด verb to be verb to be ที่เราใช้สนทนา พูดถึงชีวิตประจำวัน หรือจะพูดถึงอดีตก็ได้ถ้าคุณจะพูดถึงอดีตจะถามถึงอดีตว่าคุณอยู่ที่ที่ไหนสักที่สักแห่งหนึ่งในอดีต ต้องขึ้นต้นคำว่า were you นะครับยกตัวอย่างถ้าบอกว่าคุณอยู่ที่สเปนหรือเปล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ถามว่า Were you in Spain last week? Were you in Spain last week? คุณอยู่ที่สเปนหรือเปล่า last week หรือว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าจะตอบก็ถ้าเราอยู่ที่สเปนบอก Yes, I was. Yes, I was. ถ้าไม่ได้อยู่ก็ตอบว่า No, I wasn't. No, I wasn't ไม่ได้อยู่ที่ฮานอยครับไม่ได้อยู่ที่สเปนครับว่า No, I wasn't ง่ายๆนะครับ ให้เอาไปฝึกพูดนะฮะ